สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูว่ารถเวฟ 110 นะครับ สตาร์ทไม่ติดเกิดจากอะไรนะครับ ดูครับ ไม่รู้สาเหตุอะไรนะครับ งั้นเรามาดูด้วยกันว่ามันเกิดจากอะไรครับ ต่อไปนะก็เรามาดูหัวเทียนว่าหัวเทียนมันเป็นยังไงครับ หัวเทียนรถคันนี้มันก็มีเขม่านะครับ ดำแล้วก็มีสีขาว มันเป็นกับอัตราของน้ำมันและก็อากาศนะครับ ว่าการเผาไหม้ของมันนะครับ มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ มาดูด้วยกันอีกครั้งนะครับ ต่ออีกด้วยนะครับว่ารถคันนี้สตาร์ทไม่ติดที่ผมพูดไปนะครับ ก็มันเกิดจากปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับ ก็เลยสั่งซื้อปั๊มติ๊กมาเปลี่ยน อยู่ตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนมา ซื้อมาเปลี่ยนก็สตาร์ทติด อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ ของเก่าที่มันเสีย นี่เราก็มาแกะดูสภาพของปั๊มติ๊ก ข้างในก็มีขดลวดและถ่านครับ งั้นเรามาดูนะครับ รถสตาร์ทติดครับ บอกเลยนะครับ ใครที่มีอาการแบบนี้ก็ดูว่ามันอยู่กับปั๊มติ๊กนี่ครับ ก็คลิปนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอขอบคุณครับ